เพื่อนๆคะ ทานกะหล่ำปลีทำให้หุ่นดีได้ด้วยค่ะ ทำไมหรอ ก็คือร่างกายเนี่ยสามารถดูดซึมแป้งแล้วก็น้ำตาลเนี่ยได้ช้าลงค่ะ เมื่อเราทานกะหล่ำปลีหรือว่าผักที่มีสารบางชนิดอยู่ในนั้นค่ะ มีอะไรบ้าง ก็คือส่วนมากเลยนะทำไมคนญี่ปุ่นชอบรับประทานกะหล่ำปลี หรือกะหล่ำปลีที่ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเคียวเบสึนะคะ เมนูที่เขานิยมกันอย่างเช่นยากิโซบะผัดกับกะหล่ำปลีนะคะ หอมกลมกล่อมแล้วก็มีประโยชน์ด้วยใช่ไหมคะ หรืออีกอย่างหนึ่งเมนูของญี่ปุ่นอย่างเช่นกะหล่ำปลีนะคะ หั่นฝอยๆเป็นเส้นบางๆนะคะ ราดด้วยซอสน้ำมันงานะคะ น้ำสลัดน้ำมันงานะคะ ก็จะอร่อยมากเลยนะคะ ไปที่ร้านไหนก็จะเจอนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือกะหล่ำปลีเขามีสารอินูลินค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าฟักโตแซนนั่นเองค่ะ เป็นแป้งที่พบในหัวกะหล่ำเนี่ยคือจะมีอินูลินนะคะอยู่ในกะหล่ำ แล้วก็จัดเป็นใยอาหารที่สามารถละลายน้ำได้ จากผลวิจัยอื่นๆเนี่ยเขาพบว่าอินูลินเนี่ยจะช่วยในการย่อยทำให้มีการดูดซึมของแป้งน้ำตาลนะคะ ในร่างกายของเราเนี่ยได้ช้าลงด้วยนะคะ ดีที่สุดเลยก็คือสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็จะสามารถควบคุมน้ำตาลได้ดีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสำหรับสาวๆนะคะ ที่ต้องการจะควบคุมน้ำตาลหรือว่าไขมันในเลือดนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำหนักเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานอาหารที่เป็นจำพวกกะหล่ำหรือว่าสารที่มีอินูลินเนี่ยผสมอยู่ด้วยนะคะ ทราบอย่างนี้แล้ว อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองแนะนำเมนูอร่อยๆที่ทำจากกะหล่ำให้คอมเมนต์ให้มาบอกกันบ้างได้ไหมคะ จะได้นำไปทานแล้วก็ไปปรุงอาหารได้อร่อยๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออินูลินนะคะ นิยมนำมาใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารเสริมสุขภาพต่างๆด้วยเหมือนกันค่ะ ลองอ่านในส่วนประกอบของสารอาหารเสริมต่างๆดูได้นะคะว่ามีอินูลินหรือเปล่านะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วมาเจอกันครั้งหน้า